ต้องถึงฎีกา ไทยพ่ายจุดโทษเวียดนาม สี่ถึงหก จบที่ สี่ ศึกชิงแชมป์อาเซียน U สิบเก้า วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามแพทริออตคันดราบากาการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีรอบชิงอันดับ สาม ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม เกมนี้ซันบาดอร์บาเลโรกาเซียวางพานุพงษ์วงพิลาเป็นหน้าเป้าพร้อมให้คอคอณคำยกเป็นกองกลางร่วมกับธนวัฒน์ สายเพชร เริ่มเกมมาไทยมีโอกาสลุ้นก่อนในนาทีที่ ยี่สิบสอง จากพันธมิตรประพันธ์แต่ลูกยิงไปชนเสา หลังจากนั้นนาทีที่ สี่สิบสอง จากฟรีคิกที่พันธมิตรประพันธ์ยิงไปติดเซฟก่อนที่สิทธาบุลล่าจะซ้ำเข้าไปให้ไทยนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาที ห้าสิบสี่ เหงียนคอกเวียดมายิงให้เวียดนามไล่มาเป็น หนึ่งถึงหนึ่ง ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมเสมอกัน หนึ่งถึงหนึ่ง ต้องตัดสินที่การดวลจุดโทษ การดวลจุดโทษไทยพลาดไปหนึ่งคนทำให้พ่ายเวียดนาม สามถึงห้า สกอร์รวม สี่ถึงหก จบอันดับ สี่ สำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยประมาณ ซึ่งทัวร์นาเมนต์ต่อไปทีมชาติไทย U สิบเก้า จะต้องทำศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีรอบคัดเลือกโดยอยู่กลุ่ม G ร่วมกับโอมาน ฟิลิปปินส์และอัฟกานิสถานโดยจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทย U สิบเก้า ธวัชชัยอินประโคน ที่กวินจันศรี ซี สิทธาบุญล่า คณะคำยก กสิดิตกาลสินธุ์ พานุพงษ์วงพิลา ธนวัฒน์สายเพชร บุคครีเหลมดี ชมพัฒน์บุญเลิศ จี เค สงครามสมุทรน้ำพึ่ง พันธมิตร ประพันธ์